อันนี้คุณแม่ทำอะไรครับ คุณแม่ทำอะไรเอ่ย
จะปลูกผลไม้ค่ะ
ปลูกผลไม้ปลูกอะไร
อ้าวลืม ปลูกผลไม้หลายอย่างเลยนะคะอ้าวลืมสวัสดีท่านผู้ชมสวัสดีค่ะ ครัวโบราณแม่ปอปา Channel เฮ้ยเมา เบิ้งแม่ปอปาปลูกผลไม้ท่านผู้ชมจ๋า มีผลไม้หลากหลายเลยอะประมาณยี่สิบต้นทั้งบักม่วง
อันนี้ปลูกต้นอะไรบ้างครับ
ฮะ
ปลูกต้นอะไรบ้างครับ
มีมีแบบม่วงแล้วก็
มะม่วง
มะม่วงมะม่วงหลายพันอยู่นะเขาบอกมาลืมแล้วค่ะแล้วก็มีบักมี่ ขนุน แล้วก็ลำไยเอ้ยไม่ใช่อีหยังวะทุเรียน
ทุเรียน
ทุเรียนค่ะแล้วก็แล้วก็ อ่าละมุดสี่ห้าต้นทั้งรวมกันยี่สิบต้นแม่ปอปาเตรียมปลูกนะขุดมาเยอะแล้วแต่ไม่ได้ถ่ายทำให้ดูเดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกทีนึงแต่ปลูกยังไม่เสร็จนะคะเนี่ยแต่ก่อนนะแม่ปอปาปลูกมะฮงอ่ะมะฮงตกละโลกหมดเลยค่ะท่านผู้ชม แบบว่า มะฮงน้ำมันท่วมอ่ะ แล้วมันก็เลยเน่าแต่ว่าก็เหลือเป็นบางอันอยู่นะคะ
คือคุณแม่ปอปาขึ้นไปกรุงเทพก็เลยไม่มีใครดูแลให้
แม่นแล้วค่ะมันมันก็เลยตาย <laughs> มันไม่ตายหรอกค่ะแต่ว่ามันก็ยังเหลือน้อย
เกิดต้นบางต้นก็ตาย
ตายใช่ก็เหลืออยู่แล้วทีนี้แม่ปาปาจะให้ดู บักบักทั่วดินไปเหมือนกับแม่ปาปานี่ดิ เห็นบ่ค่ะ เห็นบ่ที่ปลูกไว้อะสวยงามบ่ค่ะ แบบว่าประมาณว่า ขึ้นหลายแล้ว
อันนี้ปลูกประมาณกี่วันครับ
ไม่ จำไม่ได้เหรอฮะตอนนั้นอ่ะเขาประมาณประมาณเดือนหนึ่งแล้วตอนนี้ค่ะ
ถึงเดือนหนึ่งแล้ว
ถึงแล้วเดือนละนี่แหละนี่นี่นี่ฝีมือขั้นเทพปลูกช่วงนี้เลยค่ะเนี่ยเนี่ยมันมันถี่กันแบบนี้เลยเนาะแล้วทีนี้ของแม่ปอปาปลูกนะคะ พูดห่างกันน่ะเบิ้งแน่ล่ะห่างไหม แต่ว่ามันก็ไม่เหมือนกันน่ะ แต่ว่าคอยดูว่ามันจะหัวดกหรือเปล่า มันมันจะหัวดกหรือเปล่าเดี๋ยวแม่ปอปาจะพา ปาถอนอีกทีหนึ่งแล้วก็กู้แต่ตอนนี้เขาไปปลูกบักบักม่วงบักของกันก่อนป้าซอยแม่ปอปาปลูกนะจ๊ะไป ขุดหลุมไว้แล้ว ขุดหลุมไว้แล้วเดี๋ยวขุดสุดท้ายนะแล้วขุดหลุมนี้แต่เดี๋ยวค่อยมาขุดเราปลูกก่อน เออปลูกก่อนปลูกก่อนปลูกก่อน เดี๋ยวนะ อันนี้คือมีดต้องรองพื้นก่อนเอา เอาดินที่ซื้อมานะคะรองพื้นเอาน้ำรองด้วย
อันนี้ดินอะไรครับ
อันดินที่เขาผสมแล้วนะคะเนี่ย ถุงละสี่ถุงร้อยสามถุงร้อยมาลองพื้นเนาะ
อันนี้เป็นเป็นใบไม้ใช่ไหมใบไม้แห้ง
ก็ประมาณนั้นนะคะใบไม้กับปุ๋ย เขาว่านะแล้วก็ นี่เนาะ ก็ ตัดออกก่อนบางคนเขาก็ไม่ไม่ตัด เอาใส่เลย ว่าสั่นว่าแม่นดอก พูดเล่น นี่นะคะ อึบ อึบนี่ปลูกสิเลยค่ะ เลย แม่ปอปาก็ยังไม่เคย ทำเกษตรปลูกผลไม้ยังไม่เคยหรอกแต่เคยปลูกใส่ตะกร้าที่ได้กินแล้วล่ะค่ะ ต้นหนึ่งได้ยี่สิบสามสิบลูก คือ สามสิบสี่สิบลูกก็เอาต้นเล็กนะคะ เดี๋ยวแม่ปอปาเอาบักจกก่อนนะคะ นี่ ปลูกอย่างนี้ปลูกอย่างนี้โอ้ยเนี่ย ค่ะ ก็ลองดูนะคะว่า มันมันจะได้กินไหม นี่ปลูกอย่างนี้หรือเปล่านะท่านผู้ชม อุ้ยเนี่ยหก ค่ะ นี่ต้นที่หนึ่ง ปลูกแล้วประมาณสิบกว่าต้นเหลือประมาณสิบกว่าต้น แล้วก็ มา ปลูกต้นสอง เป็นมะม่วงที่ ต้นละเกือบสองร้อยนะคะนี่
ต้นนี้ต้นนี้กับต้นนั้นคือพันธุ์เดียวกันไหมครับ
นะคะ พันธุ์เดียวกันค่ะถามถามพ่อค้าบอกว่าเอาอร่อยที่สุด พันธุ์อะไรก็ไม่รู้ลืมแล้ว บอกว่า กินสุกก็ได้ กินดิบก็อร่อย
ประมาณปลูกประมาณกี่ปีถึงได้ผลผลิตครับ
ปีเดียวก็ได้กินแล้วค่ะ
ปีเดียวก็ได้กินเลย
ใช่อึ๊บ ตัดออกเด้อ นี่ค่ะต้องลองพื้นก่อนเนาะ พื้นออกท่านผู้ชม ท่านผู้ชมจ๋า นี่คือ
อันนี้ทำตั้งแต่กี่โมงครับเนี่ย
อุ้ยทำ
บ่ายหนึ่งบ่ายสอง
ทำตั้งแต่ไม่ใช่ตั้งแต่เที่ยงแล้ว
ตั้งแต่เที่ยงแล้ว
ใช่ค่ะ
ก็คือไล่ขุดดิน
ใช้ขุดดินเพราะว่ามันขุดยาก เตรียมงานตั้งแต่หลายวันแล้วนะ นี่ค่ะต้องขุดอย่างนี้เนาะ ก็ต้องให้น้ำมันนะคะท่านผู้ชมจ๋า แถวเนี้ยจะลงผลไม้ให้หมดเลย มา ตัวนี้ทำไว้แล้วค่ะมาเลย อันนี้ก็ขุดเลยอันนี้ก็ลงเลยค่ะ ไปอยู่กับน้องก็ ยี่สิบกว่าวัน ก็คิดถึงป่ามากเลยค่ะ คิดถึงสวน ไม่ได้ใครไม่ดูแลยายก็ดูแลยายไปวัดทุกวัน ยายก็ไม่ค่อยได้ดูแลให้ แต่ส่วนมากก็ ก็ยายนั่นแหละ
อ่าแล้วอย่างนี้เวลาคุณแม่ไปจังหันนี่ ใครอ่าเนี่ยไม่ใช่จังหันพูดผิดถ้าคุณแม่ไม่ได้ไปถวายเพลงช่วงที่แม่อยู่กรุงเทพเนี่ยแล้วหลวงพ่อจะ
เรียนเหรอ
<laughs> ใครทำอาหารให้หลวงพ่อทาน
คุณแม่คุณยายค่ะคุณยายไปทุกวัน
อ๋อคุณยายไปแทน
เช้าเช้ากลางวันใช่ค่ะ คุณยายไปทุกวัน
แต่ปกติแล้วคุณยายก็ไปแค่จังหันตอนเช้า
อยู่แล้ว กลางเพลนก็ไปทุกวันเลย เพลนคุณยายก็ไป ไปตลอด คุณแม่คุณยายเป็น มักกะทายก
มมกทายกคือ
มักกะทายก
แปลว่าอะไรครับ
ท่านผู้ชมรู้ไหมคะมักกะทายกอ่ะ แต่ว่า เขาเรียกว่า ไปไปวัดไปขาดอ่ะคุณแม่ อุ้ยแมนบเนาะมักกะทายกคืออย่างวะ โอ้โห เดาเอา เฮ้ยมักกะทายกผู้หญิง
มกทายกจริงๆมันต้องเป็นผู้ชายไม่ใช่เหรอ
ผู้ชาย ใช่ใช่ความหมายมันคืออะไรอ่ะหมายถึงว่าคุณยายไม่เคยขาดเพลขาดจังหันเลยเขาเรียกอะไรคะท่านผู้ชมแม่ปอปา บรู้ ใส่ล่ะ
อะไรเอ่ย
มีดอ่ะ
คุณแม่วางไว้นั่นไง
มีดน้อยเอานี่ค่ะ ไป มาที่ต้นมะม่วงมะนาวนะคะ เว้าไปก็ เตาไป โอ้ยปลูกอ่ะ แม่ปาปาปลูกมาแล้วปลูกมาแล้วประมาณสิบต้น ขุดขุดดิน แล้วสิบต้นค่ะ ทั้งหมดอะอย่างละสี่ต้น สี่ต้นห้าต้น มีขามเทศด้วยปลูกไป มะขามเทศหวานนะคะท่านผู้ชมปลูกไปแล้วสิบต้นทั้งหมดวันนี้
มะขามเทศเป็นยังไงมะขาม
มะขามเทศ
มะขามต้นแบบนี้
โอ้ยอันนี้มะขามเปรี้ยว
อ๋อมะขามเปรี้ยว
จ้ะ
แล้วมะขามหวานมันเป็นยังไงอะ
เออนั่นแหละมะขามเทศมะขามหวานเลยค่ะ
มะขามเทศมันเหมือนกับมะเขือเทศป่ะครับ
บัวมะเขือเทศก็ใส่มะละกอแล้วเนาะ โอ้ยลูกชายนี่ไม่รู้เรื่องอะไรเลย
อ่ะแล้วมะขามเทศมันเป็นยังไงอะ
เฮ้ย
ก็อยู่กรุงเทพมานานก็ไม่ได้รู้อะไร
นี่ อยู่เทพโดนเหรอ อยู่เทพมาโดนแล้วก็เลยไม่รู้เรื่องอะไรแล้วมะขามเทศจะเป็นมะเขือเทศได้ยังไงคะลูกชายจ๋า
แล้วมะขามเทศมันเป็นยังไงอะ
มะขามเทศเหรอเดี๋ยวฝักมันก็จะเป็นแบบว่ากินแล้วมันก็จะหวานหวานเปรี้ยวหวานหวานฝาดฝาดนิดนึง
หวานหวานฝาดฝาด
ใช่
เป็นลูกไงนึกไม่ออก
เดี๋ยวจะให้ดู
ลูกมันเหมือนกับมะขามนี่หรือเปล่า
มาอ๋อลูกฝักแบบนี้แหละแต่ว่ามันจะเป็นฝักแบบ ประมาณแบบว่า ตาตีตี
ตาตีตี
เออแล้วก็ แล้วก็ฝักแดงเขียวเขียวก่อนแล้วมาแดงทีหลัง ป้าบรู้เรื่องอะไรจัง อันนี้คือมะนาวจ้ะ นาวเอาเหยียบไปก่อน
อันนี้มะนาวอะไรครับ
มะนาวไม่เอาไม่มีไม่มีเม็ดอ่ะไรเม็ด
มะนาวมะนาวมะเมาไม่มี
มะนาว มะนาวไม่มีเม็ดอ่ะมะนาวแบบว่า
มะนาวไร้เม็ด
ไรเม็ดอะค่ะนี่
อืม
เห็นปะ
บอกอะไรใครก็งงมะนาวมะเมามะโม
อ้าวก็คน มันมันเนี่ยนี่นะคะนั่นละมุด พี่ปอปาก็ แม่ปอปาปลูกไปหมดแล้วละมุดสี่ต้นสี่ต้นห้าต้นตรงนู้นนะคะนั่นนะใช่ใช่ใช่
ละมุด อันนี้ก็ละมุด
นี่ปลูกแล้วปลูกเมื่อกี้นี่แหละค่ะนี่
ละมุดกับละมุดนี่อันเดียวกันไหม
ละมุดนี่อันเดียวกันนี่ก็ละมุด อันนี้อันนี้ ต้นต้น
<laughs> อันนี้ตายหรือยังเนี่ย
ยังยังนี่ไงมาเบิ้ง
อันอันนี้คือต้นอะไรเอ่ย
ต้นบักเบนเอาเอาซื้อมาไว้นานนี่นะมันยังไม่ตายมันกำลังขึ้นหน่อยมันเปลี่ยนยอด
ฮะ อ๋อเปลี่ยนยอด
เออต้นบักเบน
หมากเบน
บักเบนบักเบน
มันคืออะไร
บักเบนใหญ่อะบักเบนใหญ่ของไทยอะท่านผู้ชมรู้จักไหมคะ
ไม่รู้
เบนใหญ่ที่ ลูกม่วงม่วงฝาดฝาด หวานหวานนะคะท่านผู้ชมปะอันนี้ปะ
โอ้ อันนี้ก็ต้นมะนาว
แล้วก็
มะนาวอันนี้ปลูกไว้กี่ปีแล้วครับเนี่ย
อันนี้เหรอมะกรูดค่ะนี่นี่
เอามะกรูด
ปลูกไว้ตั้งแต่ เว้ยตั้งแต่ ประมาณสิบปีแล้วดกมากท่านผู้ชมมะกรูดอ่ะ
สิบปีแล้ว
ดกหลายกองดินเอเล่เลยนี่แหละกินทั้งหมู่บ้าน
เอาไปทำอะไรได้ มะกรูดเอาไปทำอะไรได้ยาสระผม
ยาสระผมแล้วก็กินใบใส่แกงใส่ต้มตำโอ้ยใส่ไอ้ต้มยำ
ต้มยำ
เออทุกอย่างเลยค่ะ
ใส่แกงใส่ต้มยำ
โอ้ยไม่ทุกอย่างหรอกก็ต้มยำนี่แหละ
ไหนไหนมาดูต้นมะละกอสิ
นี่คุณชาย
อันนี้อันนี้อะไร
นี่ อันนี้ปลูกแล้วใช่ปะ
บักนี้
ไม่มีขนุน เออ
อืมอ๋อคืออะไรนะยายสีแล้วบอกมักบักมี่
เออบอกว่านี่ สร้างเราแล้วมากับสร้างเรานี่ แล้วก็
นี่
อันนี้นะคะ
อันนี้อะไรทุเรียน
ทุเรียนค่ะปลูกก่อน เพราะว่ากำลัง อันนี้
อันนี้อันนี้ป่ารกมากเลยอันนี้คือตั้งแต่เรา
อันนี้นะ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 ที่ปลูกนี่นะคะปลูกป่ารกมากเลยอันนี้ก็คือ เขาเรียกว่ามะละกอที่ปลูกไว้ประมาณงานหนึ่งนะก็เหลือประมาณแถวสองแถวท่านผู้ชมจ๋าแม่ปลาปลาไม่อยู่รกมากเลยมันรกมาก
รกมากรกมาก
ค่ะรกมากเดี๋ยวเดี๋ยวถมก่อนนะคะ
จากสวนกลายเป็นป่าเลย
เป็นป่าเพราะว่าดินมันดีมันก็เลยแบบว่าประมาณ
อันนี้อันนี้ไปกรุงเทพกี่วันคะเนี่ยขึ้นอย่างเงี้ย
ยี่สิบวันค่ะ
ยี่สิบวันขึ้นขนาดนี้
ใช่ค่ะ
แต่อย่างงี้ยี่สิบวันก็ต้องถอนยาวเลย
ถ้าไปเป็นเดือน เดี๋ยวก็มามามาเนี่ยมาไม่ไม่ตัดเราก็ต้องมา มาเสียมัน เนี่ยนั่น แล้วเดี๋ยวไปเปิดนั่นกัน รู้ไหมคะท่านผู้ชม อ้อยอ่ะ อึบ อืม มะนาวไร้เม็ด มีแล้วประมาณห้าต้นได้กินลูกแล้วค่ะอยู่ฝั่งโน้นเนาะปลูกไว้อีกเรื่อยๆปลูกผลไม้ให้หมดเลย หกเอเคอร์หกไร่เจ็ดไร่เนี่ยค่ะ
หกเอเคอร์
หกเอเคอร์
คืออะไร
เดาเอา
<laughs>
<laughs> ปลูกให้หมดเลย ลงทีละ ทีละล็อตล็อตละสามสิบต้นสามสิบต้นก็พอแล้วก็ ประมาณไม่เกินสามสิบ สามสิบวัน เดี๋ยวก็เต็มผลไม้เองค่ะท่านผู้ชม
งงครับ
หืม
งงที่พูดมากเลย
อีหยัง
สามสิบวันคืออะไรเต็มผลไม้คือ
หมายถึงว่าลงวันละสามสิบต้นสามสิบวันก็คงเต็มสวน
อ๋อ
ประมาณนั้น
แล้วก็งงลงสาม ลงสามสิบอะไร
ยังยังไม่กดต่อ อ่า นี่ค่ะปลูกไว้อย่างนี้แล้วก็มาลดมัน นี่เป็นลูกแล้วท่านผู้ชมปลูกแป๊บเดียวได้กินลูกเลย
<laughs> ยังไม่ได้ปลูกเลย
เห็นไหมคะ
ปลูกปุ๊บมีลูกปั๊บ
<laughs> ลงดิน ลงดินก็ได้กินลูกเลยค่ะเนี่ย บอ ไม่ใช่หรอกค่ะเขามีลูกมาอยู่แล้ว นี่
แต่ลูกดกนะ
ดกค่ะดก
ใช่ขึ้นขึ้นอย่างนี้เลย
เนี่ย ดกเลยนะคะท่านผู้ชมจ๋าเนี่ย อืม อะไรคะคุณแม่
อันนี้คือ
อันนี้เหรอคะ
เมล็ดไรนาว
ไม่ไม่
เมล็ดไรนาว กลับกันก็มะนาวไรเม็ด
ไม่ท่านผู้ชมกลับเองท่านผู้ชมบอกว่ารู้แล้ว อันนี้ก็คือขนุน ขนุนปลูก ทุกอย่างอ่ามีมีไม่ขามเทศละค่ะสิบต้นนอกนั้นอย่างละสี่ต้น วันนี้ปลูกสามสิบ สามสิบต้น นะคะ เดี๋ยววันไหน กู้ถั่วดินก็จะให้ท่านผู้ชมมากู้ช่วยแบบว่าถอนถั่วดินนะนะ
อ่าเขาทำอะไรนะสามไร่ได้เท่าไหร่
สามไร่ได้แปดหมื่น
สามไร่แปดหมื่นของเรานี่อ่าประมาณกี่ไร่ไร่หนึ่ง
ของเราเหรอที่แรกก็จะปลูกสามไร่ใช่ไหม
อ่าฮะ
แล้วน้ำมันท่วม ก็เลยได้แค่ไร่เดียวค่ะ ไร่เดียวก็รู้ว่ามันจะได้เท่าไหร่เฮ้ยเราไม่ได้คิดว่าจะขายเราแค่ปลูกเอาพันธุ์
อ๋ออ๋อลืมลืมลืม
ค่ะ ปลูกเอาพันธุ์ไว้แล้วก็เพื่อที่จะได้ขยายอยู่ที่ มีที่อยู่ข้างนอกนู้นก็ประมาณ อ่าสี่สิบไร่แล้วค่อยๆไปขยายที่นู่นอีกทีหนึ่ง จะปลูกต้นไม้หมดเหรอท่านผู้ชมจ๋าจริงๆแล้วแม่ปอปาจะปลูกปลูกในสวนเนี่ยเจ็ดไร่จะปลูกผลไม้หมดแต่ที่ไร่มีอยู่สี่สิบไร่จะปลูกป่าไม้ ปลูกป่าพยุงปลูกป่าสัก แล้วรอท่านผู้ชมติดตามแม่ปอปาเด้อว่าจะปลูก
อ่าอาจ
เมื่อไหร่
อาจจะมีผู้ชมบางคนสงสัยว่าคุณแม่ปอปาทำงานอะไร วันๆเห็นแต่ปลูกผักผลไม้แล้วก็ถวายอาหารเพล
ทำงานอะไรทำกินน่ะเหรอ
ใช่
แม่ปอปาเหรอ
ใช่
แม่ปาปาก็ทำอย่างนี้ไงคะก็ทำงานก็คือว่าทำสวนแล้วก็เอ่อไปถวายเพลแค่นั้นแหละงานแม่ปอปา ก็เคยเคยทำเสริมสวยแล้วแม่ปอปา แพ้เสริมสวยอ่ะแพ้เคมีแม่ปอปาก็เลิก เลิกเลิกทำ เพราะแม่ปอปาแพ้เคมีแล้วก็ทำงานเสริมสวยต่อไม่ได้ ก็เลยมาทำงาน ในป่าดีกว่าเอ่อบริบริ บรรยากาศบริสุทธิ์นะคะอยู่กับบรรยากาศบริสุทธิ์ดีกว่าเพราะแม่ปอปาแพ้เคมีทุกชนิดของ การทำผมอ่ะทำให้ แม่ปอปาหายใจไม่ออก ก็เลยไม่สามารถทำอาชีพที่ตัวเองทำได้แล้ว อาชีพเสริมสวยก็ได้เงินเยอะมากนะท่านผู้ชมจ๋า แต่ว่า ก็ไม่สามารถ ทำต่อได้ ก็เลยต้องมา มาอยู่บ้านนอกกับยาย อยู่กับยายสองคน
แล้ว อันนี้แม่ กินข้าวครบสามมื้อไหมทำไมหุ่นดีอย่างนี้หรือว่าต้องมีการลดอาหารหรือว่าต้องแบบกินคอลลาเจนอะไรหรือเปล่า
อ๋อเหรอคะไม่แม่ปอปาก็ ไม่ได้ลดเลยแม่ปอปาเป็นเพราะว่าแม่ปอปาไม่ค่อยกินเนื้อสัตว์มั้ง แล้วก็คุณยายเขาก็เป็นคนที่ผอมอยู่แล้ว แล้วแม่ปอปาก็ได้กับคุณยายมั้งประมาณนั้นนะคะ
เป็นกรรมพันธุ์
กรรมพันธุ์
แต่รู้สึกว่าเมื่อก่อนคุณแม่อ้วนไม่ใช่เหรอครับ
คุณแม่หนักเกินประมาณเต็มที่ ห้าสิบ ห้าเต็มที่นะในชีวิต
อ๋อเต็มที่ห้าสิบห้า
ก็จะเป็นแบบว่า ประมาณนี้ตอนนี้ ตอนนี้เหลือน้ำหนักอยู่ที่ สี่สิบแปด สี่สิบแปดเองค่ะแต่ว่า อะไรผู้ชมจ๋าจะอ้วนจะผอมทุกคนก็ดูดีในฉบับของตัวเองหมดเนาะขอให้สุขภาพแข็งแรงก็พอใช่ไหมคะเนี่ยปอปาว่าทุกคนก็มีความสวยความงามในตัว ไม่จะเป็นบอกว่า คนจะสวยจะหล่อต้องต้องหุ่นดี ในสายตาแม่ปอปาไม่ใช่งั้นนะ จะหล่อจะสวยขึ้นอยู่ที่คนมองว่าจิตใจอีกอย่างหนึ่ง อ่า หุ่นดีแต่ร่างกายไม่ ไม่ดีมันก็ไม่ดีอีกแหละใช่ไหมแต่ว่ามันขึ้นอยู่ที่จิตใจ จะหล่อจะอ้วน จิตใจแล้วก็เป็นคนดีมันก็จะหล่อเองมันก็จะสวยเองนะคะแม่ปอปาว่าอย่างนี้แหละ แม่ปาก็หอบแล้วเดี๋ยวก่อน
อ๋อ
<laughs> เดี๋ยวไปเอาถุง
ก็คือวิธีให้สวยก็คือว่าเข้าวัดทำบุญ
ก็ว่าทำบุญ
จิตใจดี
ใช่จิตใจดีแล้วก็เป็นคนดี
อืมก็สวยเอง
ก็ก็ก็จะสวยเองคือคนทุกคนมีเสน่ห์ในตัวเองเนาะไม่ว่าจะเป็น อ้วนหรือผอมหรือจะเป็นยังไงก็ตามเสน่ห์ในตัว มันจะมีในตัวตนเอง
เสน่ห์ในตัวเสน่ห์เสน่ห์เลยใช่ไหม
เออ เออค่ะ เดี๋ยวเฮ้ย มันมันนอกเรื่องไปหรือเปล่าคะเนี่ยฮะเดี๋ยวก่อนโอ้ต้นไม้นะคะไม่ได้สัมภาษณ์ชีวิตนะไม่ได้สัมภาษณ์เรื่องความงามนะคะเดี๋ยวนะ
อ่าอ่าอ่า
ไปเอาปุ๋ยก่อนรออยู่นี่ก่อนนะคะ
ครับผม
คุณชาย
ไม่ต้องรีบไม่ต้องแล่น
มันก็จะได้ไวๆไงคะ
เฮ้ยอันนี้ก็ ชาวบ้านก็มาทบทวนกันนะครับผู้ชมอันนี้ก็ถั่วดินถั่วดินที่เราปลูกกันคือลองตามทำตามชาวบ้านนะครับชาวบ้านเขาทำการปลูกไว้อ่าสามไร่เขาได้แปดหมื่นใช่ไหม แต่อันนี้เราก็จะปลูกเอาไว้เป็นทำพันธุ์ ปลูกหนึ่งไร่เพื่อที่จะทำพันธุ์อ่าไปขยายต่ออีกสี่สิบไร่ที่อยู่ฝั่งนู้นที่ติดถนนดำ ก็เลยแบบว่า เราปลูกสักหนึ่งไร่ก็พอละ เพราะว่าเราก็จะได้ปลูกอย่างอื่นเข้ามาแทรกแซงด้วย ไม่ว่าจะเป็นพวกขนุน ทุเรียน มะม่วง มะนาว ละมุด ละไม ลำไย ลองกอง ส้มโอ เออปลูกให้หมดทุกอย่าง <laughs> อะไรที่มันกินได้อะไรที่เป็นผลไม้ก็ปลูกไป ส่วนนี้ก็มะละกอปลูกไว้เยอะๆ เผื่อแบ่งชาวบ้านด้วยอะไรด้วย เพราะว่าเวลากินแล้วเราก็หว่านเอาไว้ทำให้มันมี อ่า อะไรนะ เขาเรียกว่าปลูกแล้วหว่าน มันก็จะมีพวกอ่าเพี้ย เพี้ยก็คือพันธุ์นะครับ เอาไว้มาแบบว่าขยายต่อไปเรื่อยๆ คือเรากินก็ถูก แต่ว่าเราสามารถสร้างกำไรได้ด้วย ปลูกไว้ครับผู้ชมก็ว่างๆ ช่วงนี้ก็โควิดเยอะนะครับ ก็ ปลูกไร่ไถนาทำนา ก็ก็ดีไปอีกแบบหนึ่งครับ ไม่ต้องไป อยู่กับฝุ่นที่กรุงเทพมากมาย ไม่ต้องไปอยู่กับ โควิด ไม่ต้องกลัวเสี่ยงอันตราย เราอยู่ที่บ้านนอกเราหากินก็ง่าย ทำอะไรก็ง่ายนะครับท่านผู้ชม
เมาเลยค่ะท่านผู้ชมคะลูกชาย
วันๆก็ เก็บพริกเก็บผักกินไม่ต้องอะไรใช้ชีวิตแบบธรรมดาเหมือนคนทั่วไป
เมาอะไรกับท่านผู้ชมคะลูกชาย แต่ก่อนนะคะหลานชายมาช่วยใช่ไหมคะตอนนี้เป็นลูกชายบุญธรรมมาช่วยแม่ปอปาถ่ายกล้องแล้วล่ะ เออแต่ก่อนนั้นก็คือ ไปแล้ว
เมื่อก่อนนี้ก่อน
หลานชายคนนั้นอ่ะ
ก่อนหน้านี้ ก่อนหน้านี้คุณแม่ทำคนเดียว
ใช่
ถ่ายคนเดียว
แล้วก็ไปก็หลานชายมาช่วยอยู่พักหนึ่งทีนี้ตอนนี้ก็คือลูกชายบุญธรรม มาแต่ลูกชายลูกสาวของแม่ปอปามีคนเดียวเนาะแต่แม่ปอปาก็รับมาเป็นลูกชายบุญธรรมตั้งนานแล้วเขาเพิ่งจะกลับมาหานี่แหละ จริงๆแล้วก็เลยจะให้ช่วยงานนี่แหละค่ะบางโอกาส
ดีดีไหมที่ผมกลับมามาช่วยแม่อยู่บ้านทำไร่ไถนา
ทำนาด้วยเหรอคะคุณลูก
<laughs>
<laughs> คุณลูกจะทำงานด้วยเหรอคะ
ก็ก็เผื่อไงครับ อนาคตผมอาจจะทำนาก็ได้
อ๋อเหรอ โอ้ยมันจะเมียนะคะทำนา
เอา
แต่ก่อนแม่แม่ปลาทำนา
เหนื่อยก็ไม่เป็นไรหลังสู้ฟ้าหน้าทิ่มดิน
เอาจริงเหรอ
นี่แหละชีวิตของคนเรา ดีกว่าเราอยู่บ้านธรรมดาไม่มีอะไรทำ
อยากจะรู้ว่าว่า จริงเหรอก็ลองดูว่าจะทำได้หรือเปล่านะคะ
ใช่
เมื่อวานเป็นไงนะขุดดินกี่หลุมนะคะ
เจ็ดหลุม
เจ็ดหลุมแล้วสรุปว่าตื่นเช้ามาเป็นยังไงคะ
ปวดเรื้อร่างกาย
<laughs> แล้วแล้วถ้าไถนาล่ะคะ
ไถนามันมีรถไงรถไถไงไม่ต้องเหนื่อยไง
ไม่ไม่ใช่รถไถแบบว่าแบบคันใหญ่นะจะรถไถเดินตามนะทำได้ปะ
ฮะ คุณแม่ผมจะไม่ปิวไปกับรถก่อนเหรอ
<laughs> นั่นแหละจะเอารถไถเดินตามจะไม่เอารถไถอันนั้นให้นะถ้าจะทำนา
โอ้ถ้าอย่างนั้นคุณแม่ไม่เอาควายไปไถเลยล่ะ
ก็คิดว่าอย่างนั้นนะมีควายอยู่ เอาไปเลยคุณยายจ้ะ นี่ไงคะคุณยายหุ่น slender ไหมคะแม่ปาปาหุ่นอย่างคุณยายนี่แหละค่ะ
อ่ะอันนี้อันนี้คือคุณแม่อันนี้มาดูหุ่นคุณยาย คุณยายก็ผอมบางคุณยายปีนี้อายุครบกี่ปีแล้วครับ
นะคุณยายสวัสดีคุณค่ะสวัสดีค่ะ
เจ็ดสิบเอ็ดเจ็ดสิบสองห้าแล้วนะ
เจ็ดสิบเอ็ดเจ็ดสิบสองยังดูแข็งแรงอยู่เลย
คุณแม่
ยังดูสาว
อ่าใช่
เข้าวัดทำบุญทุกวันสวยขึ้นสวยขึ้นทุกวัน
แม่กินน้ำหวานตลอดเลยคุณแม่ก็เลยสวยค่ะ
ผิวพรรณเต่งตึง
อ๋อเจ๋งจัง
ไม่ไม่เหมือนไม่เหมือนคนอายุเจ็ดสิบสองเลย
อย่าอย่าซูมนะ อย่าซูม
บ่แม่นเด้แต่ไปวัดเพิ่นก็ยังว่าเจ้าเจ้าจักปี
ไม่ใช่คุณแม่เจ็ดสิบสี่แล้วเหรอคุณแม่คะ
โอ้ยก็เจ็ดสิบแปดสิบเป็นละมันไปยาวอีกได้ไหมพ่อมา
เออ
คุณยายต้องอยู่ไปสักเอ่อสักสี่สิบปีแล้วกันอยู่ผมนานๆหน่อย
เออ เขาเขาดูเลขให้แม่ว่า
อยู่สี่สิบปีบ้านคุณยายบอกว่าจะอยู่สองร้อยปี
แม่สิ
โอ้สองร้อยปี
อ่า
สองร้อยปียิ่งดีไปเลย
เขาว่าแม่น่ะสิตายเจ็ดสิบเก้าปี
อื
เหรอ
มใครว่า
ว่า
เขาว่าเหรอคะ
เออหมอเลข
อืมอย่าไป
ไม่รู้
เลขมัน
เชื่อ
จะอยู่ถึงห้าสิบปีหรือเปล่าคุณแม่คะ
มันก็คนละคนเลขหนึ่งผัดว่าแปดสิบเก้าสิบหมอนี่ผู้หญิงเหรอ
อ่า
เป็นทางแบบ
อย่าไปเชื่อเขาคุณยายต้องอยู่อีกหลายๆปีอยู่นานๆ
เออ
อ่าท่านไหน
การที่ติดตามช่องของแม่ปอปาเนี่ยมีดีอะไรบ้างครับลองยกมาตัวอย่างสักสามข้อ
ไม่ดีเหรอคะแม่ปอปาจะนำเสนออันดับแรกคืออยากจะนำเสนอแบบว่าวัฒนธรรมประเพณีไทยแล้วก็ศาสนาที่แบบว่าศาสนาพุทธของเราที่ว่าดำเนินชีวิตแบบไหนแล้วก็พยายามจะสื่อสารในเรื่องที่ว่าไปทำบุญไปถวายคือทำบุญทำทานทุกอย่างไม่ว่าจะลงทานไม่ว่าจะไปวัดไป ไปสถานที่ต่างๆก็คือว่าจะนำเสนอแนวทางในเรื่อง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 ประเพณีไทยแล้วก็เกษตร เกษตรกรที่ว่าทำอยู่บ้านก็แบบว่าไม่ต้องไปดิ้นรนอะไรมากมายถ้าคนทำขายก็ได้ดีเพราะคนทำกินก็ไม่ต้องไปซื้อไงคะแม่ปอปาจะเน้นในเรื่องเรื่องนี้ซะมากกว่านะคะแม่ปอปาคิดอย่างนี้ละค่ะ
อืม
เออเรื่องเรื่องวัฒนธรรมไทย
แล้วอย่างที่สองล่ะครับ เรื่องแรกคือวัฒนธรรมไทยอย่างที่สองครับ
ใช่เรื่องที่สองเกษตรพอเพียงคือว่าจะพยายามปลูกของรับประทานเองนะคะไม่ได้ขายก็ตามแต่ท่านไหนที่เราสื่อสารออกไปแล้วสามารถที่จะทำเป็นอาชีพได้ก็ทำ ก็ประมาณนี้แล้วอย่างที่สามก็คือรีแลกซ์ชีวิตประจำวันของแม่ปอปา จะจะมีปะปายมั่งก็คือว่า จะนำเสนอเป็นบางโอกาสแต่ว่าสิ่งที่จะนำเสนอจริงๆที่อยากจะนำเสนอ ทุกวันนี้ พุทธศาสนาของเราหรือว่าศาสนาของเราและจะสื่อให้รู้ว่าการที่ว่าเราไปทำบุญทำทานของของศาสนาพุทธของเราทำแบบไหนวิธีแบบไหนอยากจะย้อนยุคมั่งไม่ย้อนยุคมั่งอยากจะไปใส่บาตรมั่งอะไรเงี้ยแม่ปอปาจะสื่อแนวแบบนี้ก็อยากให้ท่านผู้ชมที่ติดตามแม่ปอปาก็ก็ก็อย่าเบื่อแม่ปอปานะคะเพราะว่าแม่ปอปาอยากจะให้สื่อแบบนี้แล้วก็ไปร่วมทำบุญกับแม่ปอปาท่านใดที่แบบว่าอยากมีจิตศรัทธาที่จะกดไลค์กดแชร์ให้แม่ปอปาก็กดไปเพื่อเพื่อที่จะให้แม่ปอปามีกำลังใจที่จะเดินสายทำบุญแล้วก็เป็นตัวแทนที่ให้ท่านผู้ชมทำบุญกับท่านผู้ชมให้ผู้ท่านผู้ชมก็สาธุเอาก็ได้บุญแล้วเนาะค่ะเนาะแม่ปอปาคิดแค่นี้แหละค่ะ
โอเคก็มีอย่างแรกวัฒนธรรมไทย
อ่ะ ใช่ค่ะ
อย่างที่สองคือเศรษฐกิจพอเพียง
ใช่ค่ะ
อย่างที่สามก็คือรีแลกซ์สนุก
รีแลกของชีวิต
ขำขันอ่ะฮะอย่างที่สี่ก็คือได้บุญด้วย
ประมาณนี้ ค่ะได้บุญท่านผู้ชมก็เป็นตัวแทนของท่านผู้ชมด้วยนะคะเข้ามาหาแม่ปอปาแม่ปอปาจะนึกถึงทุกทุกท่านเลยไม่ว่าจะไปทำบุญทำทานที่ไหนจะนึกถึงอยากจะให้ท่านผู้ชมสุขภาพแข็งแรงแล้วก็เติบโตไปด้วยกันอยากให้ชาวโลกของเรามีความสุขค่ะแม่ปอปาจะนึกแบบนี้ค่ะส่วนมากอ่ะ
อืม อ่าผมว่าเราขุดต่อกันดีกว่านะตั้งแต่เที่ยงอันนี้มันก็หกโมงเย็นแล้วนะ
อ้าว
<laughs> ยังไม่เสร็จเลย
ก็ก็
เอาเอาไว้เดี๋ยวเราค่อย
ค่อยๆว่ากันอีกทีนึงนะ
มาคุยกับท่านผู้ชมอีกทีหนึ่ง
โอเค เนี่ยต้นสุดท้ายแล้วค่ะทั้งหมดอะปลูกสามสิบต้น ต้นสุดท้ายแล้ว
ทุเรียนกี่ต้นครับ
ฮะ
ทุเรียนกี่ต้น
อ่าอย่างละสี่อ่ะอย่างละสี่ทุกอย่างเลยยี่สิบต้น
ทุเรียนสี่ต้น
ใช่ค่ะแล้ว
บักมี
บักสี่ต้นค่ะ
สี่ต้น บักฮุงนับบ่ถ้วน
เออมองน้ำก่อน
<laughs> แล้วเอ่ออีหยังก็
อ่า
อีหยังก็
มะนาว
<laughs> บักนาว
อ่าปักนาว
มะนาว
มะนาวสี่ต้น
นาวสี่ต้นอ่า
แล้วก็อ่าขนุนนะ
ขนุนขนุนสี่
ขนุนสี่ แล้ว
มะม่วงมะม่วงอีกสี่
มะม่วงสี่แล้วก็มันจะเกินแล้วล่ะทั้งหมดก็อันนั้นสิบไหมคะมะเขือเออมะขามเทศอ่ะสิ
มะขามเทศมะขามเทศปลูกตรงไหนอ๋อ
นู่นนะคะนู่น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 
อ๋อนี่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 ยังไม่เห็นเลย
เดี๋ยวเสร็จตรงนี้ก่อนก็ได้
นี่นี่นี่
นั่นแหละนั่นแหละปลูกยาวไปนู่นเลย
มะขามเทศ ปลูกยาวไปนู่นเลยครับท่านผู้ชม และอะไรนะละมุดเหรอเอ้ยไม่ใช่อะไร
ฮะ
คุณแม่ปลูกอะไรตรงนู้น
นะคะ
นู่นนู่นนู่นละมุดหรือว่าอะไร
ละมุดค่ะทั้งรวมทั้งหมดอ่ะสามสิบต้นอ่ะ
อ๋อละมุด
สามสิบต้น ประมาณนั้นนะคะต้นละประมาณ
งบงบเท่าไหร่ครับในการซื้อชุดนี้เลยสามสิบต้นนี้
สามสิบต้นเหรอคะต้นละประมาณ อ่า ร้อยห้าสิบถึงสองร้อยอ่ะ
โอ้ถือว่าแพงนะ
อือฮึ แพงไหมคะ
แพงครับ
ก็มันมีแต่พันธุ์ดีๆนะคะเอามาลงเนี่ยพันธุ์ชนิดที่แบบว่า พันธุ์ขั้นเทพหมดเลยค่ะไม่ได้เอาแบบว่าของที่เราเพาะเองเด้อ แบบว่าไป ไปหาซื้อเอาบีจะบอกว่าคัดแบบเนื้ออย่างขนุนเนี่ยค่ะเอาแบบว่าภูแบบว่าเท่ากำปั้นเนี่ย แล้วก็หวานแล้วก็กรอบ มะขามเทศอ่ะก็เป็นขามเทศที่เป็นแบบว่าฝักใหญ่ๆต้นหนึ่งอ่ะเขาสามารถขายได้ ต้นละ เก็บได้ประมาณพันห้าพันหกต่อต่อครั้งอ่ะสามสี่วันเก็บทีนึง คือเขานำเสนอมาแบบไหนแม่ป้าก็ไปหาซื้อมาเอาไว้กิน เอาไว้แบบว่า โอ๊ยขายไม่ได้หรอก เพราะว่าไม่ไม่ชอบขายเท่าไหร่ ชอบแบบว่าไปทำบุญมั่งอะไรมั่งอะค่ะ
ทำบุญบ้างแจกชาวบ้านบ้าง
ชอบปลูก ใช่ค่ะเพื่อที่จะแบบว่ามีไว้ในสวนมันก็ภูมิใจเนาะคะ แล้วก็ทีนี้มันก็เบ็ดเสร็จแล้วด้วยเนาะ มันก็แล้วแล้วแม่ปอปาก็พาปลูกประมาณ สามสิบต้นแล้วค่ะเนี่ยถั่วดินแม่ปอปาไปเราจะปิดเทปแล้วเพราะว่า อัน มันนั่นมันโดดแล้ว มันนานแล้วนะคะท่านผู้ชมจ๋า เมาส์มาปลูกตั้งแต่ตอนเที่ยงมาตอนนี้ก็หกโมงแล้ว แม่ปอปาก็ปลูกก่อนหน้านั้นถึงมาถ่ายทำเพราะว่าถ่ายทำตลอด มันเซา มันขุดแล้วมันเมีย
เมื่อย
มันเมีย
มันเหนื่อย
มันเหนื่อย ก็เลยไม่อยากจะถ่ายทำแบบว่าให้เต็มเต็มแค่นี้มันก็นานชั่วโมงแล้วนานหลายหลายสิบนาทีแล้วเนาะ
ใช
จ้ะ
่
ท่านผู้ชมจ๋าถั่วดินที่แบบว่าเนี่ยเดี๋ยวค่อยมากู้กันอีกทีนึงเนาะมันก็โตโตโตแล้ว วันนี้ก็ได้สาระก็คือตรงไหนรู้ไหมคะพาปลูกเกษตรพาปลูกผลไม้แต่ทีนี้แม่ปอปาก็ถึงเวลาที่จะอำลาท่านผู้ชมแล้วล่ะค่ะแล้วแม่ปอปาจะทำอะไรอีกพรุ่งนี้นะคะตามติดตามแม่ปอปานะคะว่าแม่ปอปาจะเข้าสวนหรือว่าจะไปวัดนะคะยังไงก็ แม่ปอปาก็ขออำลาก่อนวันนี้มืดแล้วนะคะขออำลาไปก่อนกดไลค์กดแชร์ให้กะกะกดบ่กดก็บ่เป็นอย่างเนาะค่ะเนาะบ่บังคับกันมื้อนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ จบ
แม่ตาเลยทำไม
อ้าวยังจะให้มีอีกเหรอ ทำไมไม่จบ
อ่าอ่าถั่วตายหมดแล้ว
ฮะ แล้วทำไมจะไม่จบสักทีจบได้แล้ว ถั่วไม่ตายถั่วแค่ล้ม เออ